จากวิกฤตเป็นโอกาสสู่การคิดค้นสมุนไพรเพื่อสุขภาพมูลค่าหลักล้าน ด้วยสมองอัจฉริยะของครูพี่พรชนิดตาแดงวิชัยและสามีผู้เป็นทีมซัพพอร์ตซึ่งเคยประสบความสำเร็จทางธุรกิจก่อนเกิดวิกฤตชีวิตจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งแบรนด์นพกาวด้วยมาตรฐานการผลิตยังมีประสิทธิภาพทำให้มีผู้สนใจในผลิตภัณฑ์จำนวนมากปัจจุบันมีสินค้าออกสู่ตลาดทั้งหมด10ชนิดด้วยกระแสตอบรับที่มีต่อสินค้าทำให้ยอดสมัครตัวแทนจำหน่ายเพิ่มขึ้นยังต่อเนื่องแบรนด์นพกาว จึงก้าวเข้าสู่เส้นทางตลาดออนไลน์อย่างจริงจังด้วยความทุ่มเทและใส่ใจที่มีต่อตัวแทนจําหน่ายจึงเริ่มการเทรนและให้ความรู้ด้านการขายออนไลน์เพื่อสร้างรายได้ความสุขและชีวิตที่ดีขึ้นแก่ตัวแทนจําหน่ายแบรนด์นพกระยังคงพัฒนาขยายตลาดสู่กลุ่มผู้สนใจสมุนไพรอย่างต่อเนื่องดังปณิธานที่ตั้งไว้หนคนผ่านล้านคนเปลี่ยนจุดเล็กๆ เพิ่มเป็นทวีคูณเริ่มที่ประเทศไทยขยายไปไกลทั่วโลก